มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับผม ได้เมนูปลาช่อนลุยสวนนะครับผม นี่ปลาช่อนลุยสวนครับ มีไข่ปลาพร้อม จะใส่นี่ไข่ปลาถุงหนึ่งนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ โดยเชฟสันเหมือนเดิมครับ คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ไข่ปลา นี่ มาเบิ่งครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาช่อนนะครับ ฟักมาเรียบร้อยครับ ปลาข่อบ้านเฮาแหละพี่น้อง นี่ครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยครับ อ้าว แซ่บบ่แซ่บก็ถ่าเบิ่งเด้อ บาดนี้เด้อ น้ำกำลังเดือดครับ รอจักหน่อย โอเคครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ปลาเลยครับ
ใส่ปลาลงไปเลย น้ำเดือดแล้วครับ นี่นะครับ น้ำกำลังฟดแห้งๆ ครับ ใส่ปลาลงไปก็ได้ครับผม ปลาช่อนนะครับ ปลาข่อบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง ขาดอย่างเดียวผักกะแยงครับ โอ้ เสียดายผักกะแยงบ่มี อันนั้นเฮาไปใส่วะ ใบนัว เฮาไปใส่ใบนัว
ใบนัวอยู่พุ้นเนี่ย
บ่เอามาใส่บ่ใบนัว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้าย
โอเคครับ ฟดอย่างแฮงครับ นี่ครับ ของนัวครับ ของนัว
นี่แหละครับ นี่มันสิแซ่บย้อน
มันสิแซ่บย้อนนี่เนาะ บ่ต้องใส่หลายเด้อ
บ่ใส่หลาย
ใส่เบิดนั่นนอนเว็นซะเด้อ เอาใส่จักยอดพอมันนัวเนาะ
ใส่เป็นยาครับ ใส่เป็นยา
โอเคครับผม นี่ครับ รับรอง
ใส่ไปเลย
ซดแต่น้ำแท้
แซ่บตรงนี้แหละ
พอ พอ เอาละ เอาละ โอเคครับ เอาไข่ลงเด้อครับ อันนี้ไข่ครับ ลงมาเลยเด้อครับ
ใส่แล้วครับ ใส่ลงเลยครับ
เอา
ฮะ
เรียบร้อยครับ
ใส่เครื่อง
นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค เดี๋ยวรอสักพักนะครับผม กำลังสุกครับ
กำลังสุก
นี่ต้มปลานะครับ
ครับผม
อันนี้มันเป็นกระเพาะปลาหรืออะไรครับนี่
เป็นทั้งกระเพาะทั้งไข่นะครับ
ไข่ มันเป็นไข่ปลารวม กระเพาะรวม มีเบิด
ใครเป็นเชฟครับ ใครเป็นเชฟ
เชฟผสม
เชฟผสม สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
สูตรบ่ซ้ำ
ขอให้อร่อยครับ นี่ครับ แซ่บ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 
นี่ครับ กำลังพดลวกๆ เลย
เดี๋ยวซิมเบิ่งอย่างน้อยนะครับ ว่ามันขาดอีหยังนะครับ มันเหมือนขาดอีหยังวะ มันเหมือนขาดอีหยังวะ
นี่ มันขาดอันนี้
ขาดอันนี้วะ อย่าใส่หลายเลยเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ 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 โอ้
ว้า
เบิ่งแต่คนใส่โลด จักสิแซ่บบ่แซ่บ
ของแท้
มาครับ เรียบร้อยครับ ต้มปลาข่อ
ปลาข่อใหญ่ครับ
ปลาข่อใหญ่
ต้มปลาข่อใส่ไข่ครับ โอ้โห ไข่ทวนๆ บ่ต้องห่วงครับ
มันมีแต่ผักกะแยง
บ่มีแต่ผักกะแยงครับ
ครับ ครับ ขาดตลาดนี่
เทโลดบาดน้ำ
ครับ น้ำ น้ำ
เออ โอ้โห เอาละบาดนี้ มาครับพี่น้อง กินนำกันครับ
ปลามันสุกแล้วนะ
หัวครับ นี่ กินกันแค่นี้ครับมื้อนี้ ทีมงานบ่ครบครับ
มา
ทอดปลาครับ ต้มปลา <coughs> มา มา บาดนี้เฮา
มา บาดนี้
ฮอดเวลาแล้ว ขออนุญาตกินข้าวกันครับพี่น้องครับ มาครับผม
มา มา